สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle กันอีกแล้วนะครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับและชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ ไปดูเรื่องแรกนะครับเรื่องการงานของชาวราศีกุมภ์กันก่อนนะครับสำหรับคนที่มีงานทำ สภาพการงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ออกมาในลักษณะที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับชาวราศีกุมภ์ใครที่ทำงานแล้วนะครับการงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจะสำเร็จด้วยฝีมือของคุณเองนะครับแล้วก็งานสิ่งใดก็ตามนะครับคุณอาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับคุณอาจจะได้รับความรับผิดชอบพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าคุณก็สามารถทำงานชิ้นๆนั้นออกมาได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ฝีมือของคุณเองนั่นเองครับคุณจะพบกับคู่หูหรือเพื่อนร่วมงานที่ให้ความช่วยเหลือคุณดีมากรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานคอยสนับสนุนงานของคุณทำให้งานชิ้นนั้นงานโปรเจกต์นั้นผ่านพ้นเดือนมิถุนายนไปได้ด้วยดีครับและนอกจากนี้นะครับคุณยังมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายหรือขยับอันดับตำแหน่งของคุณขึ้นไปให้สูงขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หรือเดือนถัดๆไปด้วยนะครับนับว่าเป็นโอกาสอันดีของชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของการงานช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังหางานอยู่นะครับหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนสายงานมาดูว่างานชิ้นไหนที่เหมาะกับคุณบ้างนะครับหรือว่าสภาพการ งานในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังจะเริ่มงานใหม่เรียกได้ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่ชาวราศีกุมภ์นะครับการงานก็จะประสบความสำเร็จจะได้งานดั่งที่คุณตั้งใจหมายปองเอาไว้นะครับและนอกจากนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในเรื่องของการหางานใหม่หรือการเริ่มต้นงานใหม่นะครับเพียงแค่คุณออกปากขอหรือขอความช่วยเหลือกับคนที่คุณสนิทใจรวมไปถึงคนที่คุณไว้วางใจนะครับการงานของคุณที่จะเริ่มใหม่ก็จะประสบความสำเร็จและเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ จากการงานต่อด้วยการเงินและโชคลาภกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์โชคลาภและการเงินในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับดวงเรื่องการเงินของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับคุณจะมีความสุขในเรื่องของเงินและก็โชคลาภเข้ามาคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับการที่จะได้รับเงินทองเข้ามาในช่วงเดือนนี้แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายการที่จะ ใช้เงินออกไปก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะใช้โดยไม่จำเป็นนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับ ส่งต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วนะครับราศีกุมภ์ที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วมีความรักแล้วนะครับคุณต้องเผชิญปัญหาหรือว่าจะต้องมีปากมีเสียงต่อรองกับ ญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับสร้างความกดดันให้กับชีวิตของคุณพอสมควรในเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับคุณยังมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปมากับคู่รักหรือครอบครัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับสำหรับปัญหาต่างๆอาจจะคลี่คลายแล้วก็ผ่อนคลายได้ในเดือนถัดๆไปนะครับก็ขอให้ผ่านช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไปได้ด้วยดีสำหรับชีวิตคู่ของคนชาวราศีกุมภ์ครับ และสำหรับคนโสดราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูจากไพ่แล้วนะครับสำหรับคนโสดชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้พบกับคนที่คุณถูกใจและก็คุณจะคบหาหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสานความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับคนโสดชาวราศีกุมภ์คุณจะมีเกณฑ์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะครับลองสังเกตตัวเองให้ดีนะครับในเรื่องของความรักช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ และเช่นเคยนะครับ หลังจากความรักนะครับ มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ สี่ใบสุดท้ายบ้างนะครับ เอาละครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ไพ่บอกว่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้ผ่านพ้นเคราะห์กรรมต่างๆ ความทุกโศกที่ผ่านเข้ามานะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นไปแล้วนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงนี้ก็ขยันทำบุญส่งเสริมบุญกุศลให้กับตนเองเยอะๆนะครับ ในช่วงนี้ และนอกจากนี้เองนะครับ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน คุณจะมีโอกาสในการใช้เงินมือเติบนะครับ อาจจะต้องสูญเสียเงินจำนวนมากในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้บางเรื่องนะครับ เรื่องบางเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจหรือเป็นอุปสรรคเข้ามาในชีวิต หากปล่อยวางได้และจะแก้ปัญหาได้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ คุณจะมีดวงโดดเด่นในเรื่องของการค้าขายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หากจะเริ่มต้นโปรเจกต์หรือเริ่มต้นการงานควบคู่ไปกับการงานประจำในเรื่องค้าขาย จะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือจะเป็นการเปิดร้านนะครับ สำหรับในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี สำหรับชาวราศีกุมภ์ที่จะเริ่มธุรกิจค้าขายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์สำหรับช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆแบบนี้เป็นประจำทุกเดือนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับชาวราศีกุมภ์ สวัสดีครับ